อาชีพมาแรงในปี 2568
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ AI ทำให้มีบางอาชีพที่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาททำให้เสี่ยงตกงาน บางอาชีพจะหายไป บางอาชีพยังมีอยู่แต่เนื้องานและทักษะที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งอาชีพอันเป็นที่ต้องการ โดยส่วนมากจะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อเข้ากับมิติทางสังคม
สถาบันหลายแห่งได้คาดการณ์ถึงอาชีพที่จะมาแรงในอนาคต โดยได้จำแนกไว้เป็นหลายกลุ่มอาชีพ ได้แก่ 1. สายงานวิศวกรรม ได้แก่ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล วิศวกรสิ่งแวดล้อม 2. สายงานไอที ได้แก่ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ นักพัฒนาแอปพลิเคชัน 3. สายงานบัญชี ได้แก่ นักคณิตศาสตร์ประกันภัย ที่ปรึกษาด้านการเงิน 4. สายงานการแพทย์ ได้แก่ นักวิทยาศาสตร์การกีฬา แพทย์ผิวหนัง 5. สายงานธุรกิจอิสระ ได้แก่ Smart Farmer ผู้ประกอบการดิจิทัล 6. สายงานออกแบบ ได้แก่ นักออกแบบเสมือนจริง Creative 7. สายงานอาชีพอิสระ ได้แก่ Influencer Fitness Trainer 8. สายงานตลาดออนไลน์ ได้แก่ นักการตลาดดิจิทัล นักสร้างแบรนด์ EP นี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาชีพ นักการตลาดดิจิทัล จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ครับ นักการตลาดดิจิทัล เป็นอาชีพที่จัดอยู่ในสายงานการตลาดออนไลน์ โดยมีลักษณะงานเกี่ยวกับ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดดิจิทัล 2. วิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภค 3. การออกแบบแคมเปญการตลาด รวมถึงการจัดให้มีช่องทางการลงสื่อดิจิทัลต่างๆ โดยจะดูแลงานด้านการตลาดดิจิทัล ทำ Marketing บนช่องทางออนไลน์ในสื่อโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ และสื่ออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก ติดตามเราได้ที่